ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะ ตอนนี้เราก็จะมาเล่น rank กันอีกนะครับ เป็น Diamond IV นะ <coughs> ก็ตอนนี้เราก็จะลงที่แถวใต้เนินโรงสีหรือเปล่านะ ตอนนี้เราก็จะวิ่งไป ทุย ตอนนี้เราก็กำลังจะโดดลงหลุมนะครับ จังหวะนี้นะ <coughs> ก็ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ <coughs> ตอนนี้เราก็มาที่บ้านหลังใหญ่นะครับ ก็ลงมาที่หน้าต่างแล้วก็มีปืนพก แล้วก็มีสโคป 2 นะ แล้วก็มีไม้เบสบอล แล้วก็มีฟาร์มาสนะครับ จังหวะนี้ครับน้องๆ แล้วก็มี P90 นะครับ แล้วก็มีกันซาอีกหนึ่งอันนะ ก็เจอ MP40 ครับ ก็จับไปก่อนเลย <coughs> แล้วก็เจอ AN94 แล้วก็จับเลยจังหวะนี้ ตอนนี้เราก็ไปฟาร์มข้างหน้ากันก่อนนะครับ <coughs> ก็มาที่ ทุย ก็มาที่แถวบ้านริมน้ำนิดนึงนะ <coughs> ก็มาเจอที่เห็นที่ซ่อมเกราะนะครับ แล้วก็มีหมวก 3 นะนิดนึง แล้วก็มีกระเป๋าหนึ่งนะครับ แล้วก็เจอยา เจอปืน อะไรวะ
ที่บ้านแล้ว
ตอนนี้เราก็จะไปฟาร์มด้านหน้ากันต่อเลยครับ <coughs> ก็อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เรา <coughs> ก็ไม่มีตัวนะ ตอนนี้ก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับน้องๆ นะ เจอระเบิดหนึ่งลูกจังหวะนี้ ไหนจ้า มีตัวไหมจ้า แล้วก็เจอปืนอะไรไม่รู้ครับ แต่ก็มันยิงแรงมากเลยปืนตัวนี้นะ ยิงแรง ยิงคม แล้วก็ยิงสุดยอดเลย ไว เร็วนะครับ แล้วก็ <coughs> ฟาร์มกันยาวไปจังหวะนี้ทุกคน ฟาร์มยาวไป ต่อ ทุย ก็ตอนนี้เราก็จะไป ตอนนี้เราก็แวะกินเห็ดซะก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มของให้พร้อมให้เรียบร้อยให้ที่จะไปรบนะครับ แต่ถ้ามันซี่อะไรไม่รู้ก็มาเอากล่องเสบียงนะ แล้วก็จะเปิดมาเจออะไรนะ เจอเกราะกระเป๋านะครับ กระเป๋า 3 แล้วก็เจอเกราะ 4 แล้วก็เจอคานะ แต่ไม่จับนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปที่โรงไฟฟ้านะ ไม่ใช่ดิ อู่เรือดิ เออ ทุย <coughs> ตอนนี้เราก็จะมานิดนึง เห็นมีตัวไหม <coughs> ตัดภาพมาที่ด้านหน้าครับ มีตัวครับ มีตัวจังหวะนี้ อ๋อ ก็มาครับ ก็มาครับ อุ้ย เจ็บมะนะ เจ็บมะนะ ก็เจาะไอวอลไปก่อนจังหวะนี้ทุกคน ก็มาครับ อุ้ย เจ็บมะนะ เจ็บนะ ต้องชาร์จทุกคน จังหวะนี้ต้องเข้าชาร์จ จังหวะนี้ครับ ต้องเข้าชาร์จไปแล้ว ก็จะโยนระเบิด ทุย ก็จะตั้งไอวอลครับ มันก็จะโยนระเบิดมาจังหวะนี้ ทุย ก็มาดิครับ แม่ ไอตัวนี้เล่นแรงนะคน ระเบิดไปทุกคน จังหวะนี้ จะตายไหม ไม่โดนทุกคน จังหวะนี้เจาะไอวอลไปจังหวะนี้ทุกคน ก็มาครับ มันอยู่ไหนก็มาครับ อุ้ย ค้าง ค้าง โอ้ย ไอ้ตายเถอะ ต้องลองอีกลูกทุกคน นั่งอะไรจ๊ะเอ๋ นั่งอะไรจ๊ะเอ๋ เอา นั่งอะไรจ๊ะเอ๋ เอา เจ็บปะนะ เฮ้ย เจ็บปะนะ จังหวะนี้ระเบิดไปจังหวะนี้ทุกคน จังหวะนี้เจ็บไหม เฮ้ย มันวิ่ง มันวิ่งหนีทุกคน เอา วิ่งหนีนี่ก็เรียบร้อยดีครับ ก็เก็บไปครับ 1 คิวทุกคน จังหวะ อย่าห้าวไอ้น้อง มานามันแพงนะจ๊ะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ ที่ทางยูทูบนะ ใครที่ดูอยู่ติ๊กต็อกนะครับ ทีนี้ก็มีเก็บเสียงแล้วก็มีอะไรมากมายครับ <coughs> เพียบเลยของนะ ตอนนี้เราก็จะไปด้านหน้ากันต่อครับ ก็อย่าลืมไปกดทืบไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็จะไปที่ด้านหน้าครับ <coughs> เจอไอวอลแล้วก็เจอปืน M14 แต่ไม่มีเครื่องแต่ง แต่เราก็ไม่จับนะครับ ด้านหน้าที่มีตัวครับ มียิงอยู่ข้างรั้วครับ อุ้ย ก็มาเลยครับ เอา เจ็บปะนะเฮ้ย เอ้ย มันเจ็บทุกคน ต้องเข้าชาร์จทุกคน ต้องเข้าชาร์จจังหวะนี้ก็มาเลยครับ มันตั้งไอวอลทุกคน มันตั้งพันยาทุกคน พันยาทางนี้ อุ้ย มันจะหนีทุกคน มันจะหนี จะสวนทุกคน มันจะหนีทุกคน เอ้ย จะสวนของเราอ่ะ ก็มาเลยครับ อุ้ย ทุกคนมาดิ โอ้ ไอตัวนี้โคตรตึงทุกคน ไอตัวนี้โคตรตึงว่ะ ก็มาครับ ก็ไม่ได้กลัวครับ ก็มาดิครับ ไอตัวนี้จุกเก่งอะมึงอะ โอ้ โคตรแม่งเอ้ย โคตรจุกเก่งเลยห่านี่เอ้ย อ้าว แอบมาจะหลังโผล่จ้ะ หลังโผล่นี่ก็มาครับ ต้องเข้าชาร์จทุกคน จังหวะนี้ต้องเข้าชาร์จครับ อุ้ย อ้าว ก็เก็บไปครับทุกคน จะห้าวไปไหนไอ้น้อง ยอมตายก็ดีแล้วครับ แม่ ไอตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เล่นจุกเก่งครับ ไอตัวนี้ เขาน่าจะดันแรงอยู่หรือเปล่านะ แต่ก็พี่ก็เก็บไปได้ครับน้องๆ พี่ก็เก็บไปได้อะครับ ตอนนี้ก็เก็บของกันก่อน ตัดภาพมาที่ด้านหน้ามีตัวครับ จังหวะนี้ยิงไปก่อนสองสามนัด แล้วก็มีอีกตัวครับ ก็ตั้งไอวอลจังหวะนี้ โอ้โถ ไอ้ห่าเอ้ย โอ้ ไอ้ห่าเอ้ย มันยิงโคตรแรงทุกคน มันเล่นปืนอะไรวะ น่าจะเล่นปืน M14 หรือเปล่านะ ตอนนี้เราก็กินกัญชาไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็จะเข้าไปอีกตัว เอ้ย ทุกคน โอ้ ทุกคน ซ้ายก็มา ทุกคน ซ้ายก็มาว่ะ ตอนนี้เราก็จะเสกระเบิดทุกคน จังหวะนี้ จับเวลา 2.2 จ๊ะเอ๋ ตายไหมจ๊ะ ก็เรียบร้อยทุกคน เก็บไปอีกครับ 1 คิว เป็น 3 คิว เอา ด้านหน้ามีการ ก็เก็บไปอีกครับทุกคน ก็เก็บไปครับ เป็น 4 คิวครับ สายหลอยที่แท้จริงครับทุกคน ตอนนี้ก็มีอีกตัวคนอีกโคตรเยอะครับ ก็จะไปลงด้านล่างครับ ด้านหน้ามีตัวคน ลากหัว อุ้ย เฮ้ย ไม่ตายได้ไงทุกคน แม่งโปร เฮ้ย ไม่ตายได้ไงวะ แม่งโปรหรือเปล่าทุกคน ก็มาครับ อัดตัวเข้าไปจังหวะนี้ อัดตัวเข้าไปจังหวะนี้ ก็มา อุ้ย หลังทุกคน หลัง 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 ก็มาดิครับทุกคน อุ้ย ไอ้ห่านี่ก็เล่นจะสวนทุกคน จ๊ะเอ๋ อุ้ย ไอ้ห่าเอ้ย มันอยู่ไหนทุกคน มันน่าจะอยู่พันยาครับ ตอนนี้ออกมาที่หน้าต่างทุกคน เอา อุ้ย อุ้ย ก็เรียบร้อยครับทุกคน ก็เก็บไปครับอีก 1 คิว เป็น 5 คิวครับน้องๆ อ้าย เกือบ ให้ตาย เกือบตายครับน้อง เลือดเหลือไม่เหลือ 30 เลือดเหลือก็ 30 กว่านะ ก็จะ อุ้ย ทู ไอ้ห่านี่ของโคตรเยอะทุกคน ให้ตายไอ้น้อง ขอบคุณที่เอาของมาให้พี่ครับน้องๆ ขอบคุณนะครับที่เอาของมาให้กูนะมึงอะ ไอ้โง่ ตอนนี้ก็วงจะมาครับทุกคน ก็ต้องไปเข้าวงซะก่อนครับ จังหวะนี้ก็เหลืออีก 5 วิสุดท้ายครับ ด้านหน้าก็มีบวกกันนะครับ ก็จะเข้าไปหลอยครับนิดนึงจังหวะนี้ทุกคน มันตั้งไอวอลทุกคน มันตั้งไอวอล มันน่าจะเปิดโดครับจังหวะนี้ จ๊ะ อุ้ย จะตายทุกคน จะตาย เฮ้ย โอ้ จบแล้วไอ้ห่าเอ้ย มาเสือกทำไมเหรอจ๊ะเอ็งอะ เหมือนมึงโหดไอ้เวรเอ้ย ก็จบไปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วย กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจให้